ดนตรีไทยสมัยสุโขทัย นับตั้งแต่ไทยได้มาตั้งถิ่นฐานในแหลมอินโดจีน และได้ก่อตั้งอาณาจักรไทยขึ้น จึงเป็นการเริ่มต้นยุคแห่งประวัติศาสตร์ไทย ที่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร กล่าวคือ เมื่อไทยได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น และหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้แล้ว นับตั้งแต่นั้นมาจึงปรากฏหลักฐานด้านดนตรีไทยที่เป็นลักษณะอักษร ทั้งในหลักศิลาจารึก หนังสือวรรณคดี และเอกสารทางประวัติศาสตร์ ในแต่ละยุค ซึ่งสามารถนำมาเป็นหลักฐานในการพิจารณาถึงความเจริญและวิวัฒนาการของดนตรีไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งเป็นแบบแผนดังปรากฏในปัจจุบัน สมัยสุโขทัย ดนตรีไทยมีลักษณะเป็นการขับลำนำและร้องเล่นกันอย่างพื้นเมือง เกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยในสมัยนี้ ปรากฏหลักฐานกล่าวถึงไว้ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเป็นหนังสือวรรณคดีที่แต่งในสมัยนี้ ได้แก่ แตร สัง มโหระทึก ฆ้อง กลอง ฉิ่ง ฉาบ บัณเฑาะ หรือพิณ ซอพลูตอ สันนิษฐานว่าคือซอสามสาย ปี่ไฉน ระฆัง และกังสดาลเป็นต้น ลักษณะการผสมวงดนตรีก็ปรากฏหลักฐานทั้งในหลักศิลาจารึก และหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึง เสียงพากย์ เสียงพิณ ซึ่งจากหลักฐานที่กล่าวนี้สันนิษฐานว่า วงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยมีดังนี้ คือ หนึ่ง วงบรรเลงพิณ มีผู้บรรเลงเพียงหนึ่งคน ทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้องไปด้วย เป็นลักษณะของการขับลำนำ สอง วงขับไม้ ประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคน คือ คนขับลำนำหนึ่งคน คนสีซอสามสาย คลอเสียงร้องหนึ่งคน และคนไกวบัณเฑาะให้จังหวะหนึ่งคน สาม วงปี่พาทย์ เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้า มีสองชนิด คือ หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีชนิดเล็กๆ จำนวนห้าชิ้น คือ หนึ่ง ปี่ สอง กลองชาตรี สาม ทับ สี่ ฆ้องคู่ และ ห้า ฉิ่ง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครชาตรี เป็นละครเก่าแก่ที่สุดของไทย สอง วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีจำนวนห้าชิ้น คือ หนึ่ง ปี่ใน สอง ฆ้องวงใหญ่ สาม ตะโพน สี่ กลองทัด และ ห้า ฉิ่ง ใช้บรรเลงประโคมในงานพิธี และบรรเลงประกอบการแสดงมหรสพต่างๆ จะเห็นว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยนี้ยังไม่มีระนาดเอก สี่ วงมโหรี เป็นลักษณะของวงดนตรีอีกแบบหนึ่งที่นำเอาวงบรรเลงพิณกับวงขับไม้มาผสมกัน เป็นลักษณะของวงมโหรีเครื่องสี่ เพราะประกอบไปด้วยผู้บรรเลงสี่คน คือ หนึ่ง คนขับลำนำและตีกรับพวง ให้จังหวะ สอง คนสีซอสามสาย คลอเสียงร้อง สาม คนดีดพิณ และ สี่ คนตีทับควบคุมจังหวะ